สบายดีพี่น้อง มาพบกับเฮาคือเก่า บ่าวอุ้ยบ้านสีวิไล เปิดภาพมาเห็นสาวคูณขายไก่พี่น้อง ไก่ 5 บาท นี่ อยู่เจริญกรุงพี่น้อง อยู่พระราม พระรามหยังอะสิ อยู่พระราม 3 เพิ่นว่าพี่น้อง อยู่กลางกรุงเทพเนาะ ฮะ อยู่กลางกรุงเทพพี่น้อง อยู่ใกล้แม่น้ำเจ้าพระยาพี่น้อง พี่น้องอยู่ในงานนี่แหละ มากับเบาลีแล้วก็ค่อย ลูกพี่ ลูกพี่เพิ่นไปหานอนแล้วพี่น้อง เหลือสามคนขายของ ก็ขายไปเรื่อยๆ อะไรพี่น้อง ไก่ทอดใหม่ๆ ร้อนๆ เลยพี่น้อง ลมเป่า ให้มันเย็นเขาก็เขย่าขึ้น มันจะเอิ้นก็ไก่เขย่า
เดินเข้าไป
นี่ไก่ ในงานพี่น้อง นี่เขาขายรองเท้า ดอกไฟสวยงามพี่น้อง
จูงมือลูกจูงมือหลานนี่แวะซอยแรกเลยนะ บ้านลม บ้านลมซอยแรก
มันก็ร้องไม่เข้าทีใช่ไหม
แมงแมลงไป แมงไม้ พวกตกแตนแมงซอน มีสองข้างพี่น้อง เสียงเพลงดังนะ ร้านปังปิ้ง ร้านนี้
หรือถ้าข้าวไข่เจียวก็ริมขวาล็อกไปเลย หรือชอบรองเท้า นี่ตรงนี้เลยนะ รองเท้าตรงนี้เลย นะ เสารักวันนี้เป็นยังไง เทียมวัน
ดอกไฟสวยงามพี่น้อง สีแดงสีขาว
เพราะฉะนั้นแล้วบรรดาท่านสาธุชนโยมญาติมิตรที่เดินทางเข้ามาแล้ว
โอ้ชิงช้าใหญ่พี่น้องเห็นบ่ โอ้
นะแวะ
ชิงช้าเกิดมาก็บ่เคยเห็นก็ได้
ซื้อ นะ
ชิงช้าใหญ่
พ่อค้าแม่ขายกันหน่อย
เอาล่ะพี่น้องสิจบคลิปไว้เท่านี้พบกันคลิปหน้า มักกะกดไลค์กดแชร์ได้พี่น้องกดติดตามไปเลยพี่น้องสบายดีแล้วสวัสดี